พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี 2565
พี่น้องที่เคารพครับมาร่วมกันกอดคอเอาประชาธิปไตยของเราคืนมาเอาเผด็จการของคุณคืนไป ดังที่กราบเรียน ว่าตราบใดที่บ้านเมืองเราไม่เป็นประชาธิปไตยอย่าหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้อยู่ดีกินดี เราจะยังคงถูกโดดเดี่ยวจากเวทีโลกผู้คนตกงานธุรกิจการค้าเสียหายเราเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ พรรครวมใจไทย พรรคน้องใหม่ของคนรุ่นใหม่ ผมขออาสาท่านเรามากอดคอกันสู้ถ้าได้มีโอกาสบริหารบ้านเมืองจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และถ้ามีโอกาสได้เป็นฝ่ายค้านก็จะดูแลบ้านเมืองแทนพี่น้องประชาชนครับ
สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้เป็นวันจันทร์ตรงกับวันที่ 9 ธันวาคม 2567 บุญรวีพาดหัวข่าวข่าวทะลุไมค์วันนี้ ปูกลับบ้าน1 นาทีไม่มีติดคุก1 นาทีไม่มีติดคุก นายใหญ่ให้ปูกลับสงกรานต์ครับ ก่อนจะคุยเรื่องปูเรื่องปลา มาคุยเรื่องนี้ ผมนั่งพูดตรงนี้ตี 5แต่วันนี้เวทีการเมืองจะเดือดหรือไม่ไม่มีใครรับประกันได้ เพราะลุงสนธิจะบุกทำเนียบรัฐบาล ลุงสนธิจะบุกทำเนียบรัฐบาล มันทนไม่ไหวแล้วทนไม่ได้แล้วไปแค่หน้าทำเนียบพอไม่เข้าไปข้างใน ไม่เข้ายิงซะด้วย แต่ผมไปผมก็ไม่เข้า ผมไม่เหยียบ ให้พวกเสนียดจันไรมันออกไปก่อนแล้วค่อยเหยียบนะลุง ส่วนในรองนายกภูมิธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโนพรอมแพรม นะไม่กังวลไม่กังวลไม่กังวล จะปลุกม็อบตามลงถนนก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญท้าทายซะด้วย ท้าทายซะด้วยภูมิธรรม นะแล้วบอกให้ย้อนนึกถึงความเสียหายต่อประเทศชาติในช่วงปิดเมือง10 ปีที่ผ่านมา รุนแรงเหลือเกิน ย้อนดูเสื้อแดงของพรรค เพื่อไทยสิ เขาทำอะไรกันบ้าง มานั่งทะเลาะกันมานั่งฟัดกันมานั่งกัดกันมึงก็เลวกูก็เลวกูก็เลวมึงก็เลวเลวกันทั้งหมด นะใครอยู่ฝ่ายไหนก็เชียร์ฝ่ายนั้นแล้วบ้านเมืองมันแตกแยกอย่างนี้แล้วมันจะทำยังไง จะทำยังไงมันจะเดินหน้าไปถึงไหน คุณอนุทินรองนายกบอกว่าทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย นะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายใช่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วก็ทำผิดกฎหมายอะไร มาวันนี้เนี่ย ไม่ได้มาบุกทำเนียบไม่ได้มาทุบทำเนียบไม่ได้มาพังประตูทำเนียบ มายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี มายื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้ชี้แจงเหตุที่ ไม่ยกเลิก MOU 44 ซึ่งมันเป็นปัญหาคาใจพี่น้องประชาชนชาวไทย เพราะ เคยมีพระบรมราชโองการของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 9 ท่านได้ตรัสไว้เรื่องแบ่งผลประโยชน์ หรือเปล่า แต่นายทักษิณบอกว่าต้องแบ่งคนละ50-50 ผู้คนทั้งประเทศเขาก็ งุนงงสงสัยชงนสนเท่ ว่าไอ้แบ่งคนละ50เนี่ย เป็นความคิดของใคร คุณเป็นเจ้าของประเทศเหรอมีสิทธิ์ไปแบ่งเหรอ ประเทศเป็นของคุณเหรอแผ่นดินเป็นของคุณเหรอ ใต้ทะเลคุณบอกเป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นของคุณเหรอคุณถึงมาแบ่งให้คนละครึ่ง มันเป็นการเสียอธิปไตยของบ้านเมือง เวลานี้นักร้องทั้งหลายเขาร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินร้องรัฐศาลรัฐธรรมนูญร้องศาลปกครองให้ถอน MOU 44 ให้ถอน MOU 44 ซึ่งมันเป็น MOU เถื่อนไง ฉะนั้น วันนี้ให้รู้กันเลยอย่าหลบนะ อย่าหลบสหายใหญ่ภูมิธรรมคุณอย่าหลบ นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารอย่าหลบลุงสนธิ มีพี่น้องประชาชนวันนี้จะไปกันเยอะแยะ ตอนเช้าเท่าที่ผมทราบข่าว แต่เสียใจด้วยผมเนี่ยอยากไปแต่ผมอยู่ต่างประเทศ นะวันนี้ยังอยู่ต่างประเทศครับ ยังไม่ได้กลับไป ผมนั่งพูดอยู่ต่างประเทศแต่บางทีหลายท่านไม่รู้หรอกเพราะผมมีกิจการมีงานหลายแห่ง ในเวียดนามในสิงคโปร์ในหลายประเทศที่ต้อง เวียนอะไรอยู่แถวเนี้ย แต่ก็เอาใจช่วย เอาใจช่วย ขอให้นำความสำเร็จมาสู่ประเทศชาติ ฉะนั้นการจะนำมวลชนลงถนนหรือไม่เนี่ย ลุงสนธิประกาศแล้วว่ายัง ให้มันสูงงอมกว่านี้ก่อน นะ แต่วันนี้เป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่อย่างไรก็ตามขอให้คำนึงถึงสิ่งที่เคยทำให้ประเทศชาติเสียหายมาถึงจนวันนี้ ขอให้ดูที่เหตุและผล และรัฐบาลพร้อมถูกตรวจสอบก็ให้เขาตรวจสอบ ให้เขาตรวจสอบ ไม่ใช่ ทำงานทำหน้าที่ เหมือนกับศรีธนญชัย พลอบแผลบไปพลอบแผลบมาน้ำกลิ้งบนใบบอน มากอกสามตะกร้าพาไม่จบไอ้รัฐบาลชุดนี้ ที่ผมเรียกว่ารัฐบาลสิ้นคิดไง รัฐบาล สิ้นคิด และก็เป็นรัฐบาลปัญญาอ่อน มันต้องสร้างความเข้าใจให้ประชาชน เพราะว่าประชาชนทุกคนมีผลประโยชน์บนผืนแผ่นดินไทยทั้งนั้นเพราะมันเป็นของพี่น้องประชาชน มาพบประชาชนอย่าหลบประชาชนวันนี้อย่าหลบประชาชน ฉะนั้น เรื่องราวต่อไปนี้มันจะยิ่งไปกันใหญ่ผู้คนยิ่งฉงนสนเท่ ว่าเฮ้ยอะไรมันใหญ่คับฟ้าขนาดนั้นเหรอวะ ใหญ่คับฟ้าคนมีคดี พยายามเร่งทำกัน นะออกกฎกระทรวง ว่าใครมีโทษ3 ปี 4 ปีใครมีโทษ4 ปี นะเดี๋ยวค่อยขยับเป็น5 ปีไง ไม่ต้องติดคุก แต่ละคนด่าหน้ากันมาเลยของกระทรวงยุติธรรมแต่เจ้ากระทรวงไม่รู้ไปมุดอยู่ตรงไหน นะปล่อยให้ที่ปรึกษาของ กระทรวงยุติธรรม ออกมาโต้คลื่นกลางทะเล ออกมาลุยเรียงหน้ามาลุย เรื่องของการขังนักโทษนอกเรือนจำ ที่จะทำให้อดีตนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตร กลับประเทศไทยให้ได้ในเดือน สิงหาซึ่งเป็นวันสงกรานต์ซึ่งเป็นเดือนสงกรานต์ซึ่ง ชาวเหนือเขาจะสาดน้ำกันทั้งปีทั้งเดือน นะ ให้อาปูกลับมานายกบอกให้อาปูกลับมา ตอนนี้กำลังรอประกาศในระเบียบราชทัณฑ์ ซึ่งมันตรงกับที่ทักษิณประกาศไว้แล้ว ปูจะกลับสงกรานต์ คำพูดนี้ประกาศสิทธิ์แล้วกลับแน่สงกรานต์เขาได้กลับแน่ เมื่อกลับมาแล้ว ไม่มีทางจะถูกติดคุก1 นาทีก็ไม่ติด แม้ศาลจะสั่ง หรือพิพากษาแล้วว่าติดคุก5 ปี คำพิพากษาของศาลก็อยู่ที่ศาลออกจากศาล กระทรวงยุติธรรมโดยกรมราชทัณฑ์ก็ควบคุมตัว คุณยิ่งลักษณ์เหมือนควบคุมตัวคุณทักษิณกลับมาที่เรือนจำเสร็จแล้วเอา ท่านนายกนั่งรอก่อนนะ กำลังประชุมกันอยู่ คณะกรรมการประชุมแล้วเห็นว่า ให้เอาที่บ้านเป็นสถานที่คุมขัง ท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็กลับบ้าน ไปคุมขังอยู่ที่บ้าน <laughs> Amazing Thailand เว้ยเฮ้ยAmazing Thailand เอาดูกันต่อไป แล้วเวลานี้ กรมราชทัณฑ์เขาก็ออกมาร่ายยาวเรียงหน้ากันเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำซึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรียุติธรรม และ บรรดาผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ ก็มีคุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์รองโฆษกกรมราชทัณฑ์ มีคุณสมบูรณ์ศิลาผบ.เรือนจำคลองเปรม มีหมอวัฒนชัยมิ่งเจริญมิ่งบรรเจิดสุขผอ.ทัณฑสถานราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ นายพรประสมแก้วเสถียรผอ.กลุ่มงานพัก การลงโทษกองทัณฑปฏิบัติกรมราชทัณฑ์ก็เรียงหน้ากันออกมาแถลงข่าว ถือเป็นงานเร่งด่วน เป็นงานเร่งด่วน ประชาชนจะอดอยากปากแห้งยังไงรอก่อนรอก่อน รอก่อน นะวางแผนเรื่องเอานักโทษไปจองจำที่บ้านก่อน นะเรื่องของการกินอยู่ไว้ทีหลัง รัฐบาลนี้เอาเรื่องสำคัญ1 2 3ก่อนเรื่องสำคัญอันหนึ่ง ปีใหม่นี้ต้องเอานายกปูกลับบ้านให้ได้ นี่เป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ ระเบียบในการลุ้น เอานักโทษมาขังนอกเรือนจำเนี่ย ผมฟังรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ เธอก็บอกว่าไอ้ระเบียบที่ว่านี้ กำลังฟังความคิดเห็นของประชาชน จนถึงวันที่17ธันวาคม ก็ไปฟังได้จากกลุ่มเสื้อแดง จากกลุ่มเสื้อแดง แล้วก็บอกประชาชน เห็นชอบ ไม่ต้องมาปรับปรุงอะไร หรือจะปรับปรุงก็ขยายจาก4ปีเป็น5ปี ใครที่ถูกศาลจำคุก5ปี ก็ ไปนอน กระดิกตีนกระดิกเท้าที่บ้านได้ เพราะ กรมราชทัณฑ์เขาจัดให้ครับ ถามมันน่าเกลียดไหมไม่หรอกครับ ถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ คนมันจะติดคุกอะ จับสัตว์ไปขังจับคนไปขังแล้วปล่อยคนเนี่ยมันได้บุญ มันได้บุญ กรมราชทัณฑ์เขาคิดอย่างนี้เขามีคำขวัญอย่างนี้ เขาไม่อยากจะจับใครมาขังหรอกครับ นะจับมาก็ไม่ได้ปล่อยนะเขาไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ปล่อยให้เป็นอิสรภาพแต่เขาสมมุตินามตามท้องเรื่องตามละครบทนี้ ละครโรงนี้เขาเรียกว่าคณะละครเพื่อไทย ให้บ้านให้โรงเรียนให้วัด เป็นที่คุมขังนักโทษ เป็นที่คุมขังนักโทษได้เหมือนก็เคยทำมาแล้วให้นายทักษิณชินวัตร ไปคุมขังอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ยังไม่พ้นโทษนะตอนนั้น เศรษฐา ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดให้พ้นจากตำแหน่งนายก พอประกาศให้พ้นจากตำแหน่งนายก ก็เรียกพรรคการเมืองมาประชุมที่คุกไอ้ ที่สถานที่คุมขัง ที่บ้านจันทร์ นะเพราะเคยเป็นคุกมาแล้วเป็นที่คุมขังมาแล้ว บรรดาหัวหน้าพรรคก็ไปคุกกัน คุกบ้านจันทร์ ไปนั่งประชุมกันหน้าสลอน นะ เพื่อหาทางให้นางสาว แพทองธารชินวัตรเป็นนายกเสร็จแล้วก็สมใจนึกครับ ทีนี้เรื่องของ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ยังคาราคาซัง เพราะพี่เป็นคนจัดให้เป็นนายกพี่ต้องรับผิดชอบ พี่แมวต้องรับผิดชอบเอาเขาไปตกระกำลำบากมากี่ปี ต้องเอาเขากลับ จะเป็นยังไงก็เป็นกัน นะจะเป็นยังไงก็เป็นกันต้องเอาน้องปูกลับมาให้ได้ไม่เกินสงกรานต์ปีนี้ มันก็เลยทำให้กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมกุลีกูจอกันยกจ่ายเอ้าเป็นข้าราชการนี่ก็ต้องรับใช้นักการเมือง มาดื้อแพงไม่ได้ดื้อแพงไม่ได้ ฉะนั้น เขาบอกว่าเงื่อนไขในการประกาศระเบียบดังกล่าวเนี่ย ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมบูรณ์ บอกว่าระเบียบหลักเกณฑ์เป็นเพียงเบื้องต้น นะยังฟังไม่ได้เบื้องต้นเท่านั้น นะยังไม่ออกเป็นหลักเกณฑ์ที่ประกาศใช้อย่างเป็นทางการเลยยังต้องตอบไม่ได้ตอนนี้ตอบไม่ได้ และเรายังไม่ได้มีการพิจารณาเนื่องจากเป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งตอนนี้ต้องรอให้ประกาศออกมาก่อน และทุกอย่างต้องเดินหน้าไปตามระเบียบ เราไม่มีการดำเนินการว่าใครจะเข้าเงื่อนไขอะไรยังไงก็พูดไปตามบท คือเล่นละครมันต้องมีบทพี่สมบูรณ์ ได้บทอย่างนี้มาพี่ก็ต้องเล่นตามบทของพี่ในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรี ต้องเล่นตามบทไปเล่นนอกบทเดี๋ยวเขาก็ปลดเดี๋ยวเขาก็ปลดออกใช่ไหมนี่เราพูดกันอย่างตรงๆไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมหรอกเราเป็นนักการเมืองด้วยกันเราพูดกันตรงไปตรงมาพี่สมบูรณ์ไม่ผิดหรอกพี่สมบูรณ์ก็เล่นเพื่อเอาตัวรอดไป นะเพราะเป็นที่ปรึกษา นะที่ปรึกษา ถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพี่ทวี นะก็ รู้จักมักจีกับท่านก็เป็นคนที่น่าเคารพ แต่ทำไงได้ล่ะ ทำไงได้ล่ะมาอยู่ตรงนี้ พอมานั่งอยู่ตรงนี้จะไปเป็นแกะดำเหมือนพีรพันธ์เขาได้ไงอ่ะ <laughs> มาเป็นแกะดำก็มีปัญหา เพราะ รองนายกพีรพันธ์เขาตรงไปตรงมาเป็นไม้บรรทัดเลย เป็นไม้บรรทัดเลยอะไรที่เสนอเข้าสภาไม่ได้เรื่องเขาก็ยี่ลงถังขยะ ผู้คนก็เห็นใจ ว่าถ้าเล่นการเมืองเป็นคนอย่างนี้มันเติบโตยาก จะหวังประชาชนเข้ามาเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนี่มันยาก มันยาก เพราะประชาชนส่วนใหญ่กินหญ้าเยอะครับ กินหญ้าเยอะ แล้วทำไงดีอะ ทำไงดี เล่นการเมืองมันต้องสบายๆอย่างไอ้บุญรวีไม่แคร์ใครทั้งนั้น <laughs> ไม่แคร์ใครจะลงคะแนนให้หรือไม่ลงไม่แคร์ใคร เอาจริงๆลงคะแนนให้ผมผมก็ทำหน้าที่ของผมไม่ลงคะแนนผมก็ปิดพรรคกลับบ้าน ฉะนั้นผมถึงบอกกับท่านทั้งหลายว่า เอาเดี๋ยววันที่22 22ใครว่างมาเจอกัน มาเจอกัน พรรครวมใจไทยจะจัดงานอบรมสัมมนาให้ความรู้กับประชาชนอย่างถูกต้อง วันอาทิตย์ที่22ธันวา มาเจอกันที่ห้องประชุมลีลาวดีโรงแรมเฮอริเทจรีสอร์ท นะที่เลขที่ 725/2 ถนนท้าวสุระ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มีกาแฟ นะและก็มีข้าวกิน นะ ถ้ามันเยอะกันก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน นะพี่น้องมากันเยอะก็ไม่รู้ทำไงแต่ยินดีต้อนรับจำไว้นะจะอยู่จังหวัดใกล้เคียงที่ไหนอยากเจอบุญรวีอยากสมัครสมาชิกมาเลยเอาบัตรประชาชนมาใบเดียววันอาทิตย์ที่22ธันวา นะบอกกันเท่านี้วันที่22ธันวา เอาละแล้วเช้านี้เดี๋ยวเจอคุณสนธิเขา กับพี่น้องประชาชน นะจะได้เฮโลสารพามาไม่ได้บุกทำเนียบ ยังไม่เดินขบวนยังไม่ประท้วงอะไรนักหนาให้เขาตอบมาว่าตกลงมึงเอาไงกัน MOU 44มึงเอาไงกัน นะ เอาไงกัน เอาไงกันมันจะไปสู่การยุบสภาหรือเปล่าคงจะยุบไม่ทันแล้วมั้งเขาจะยึดซะก่อนแล้วมั้ง วันที่18นี่รู้หมู่รู้จ่ามึงไม่ออกไปเลยไอ้ว้าแดง ไอ้ว้าแดงมึงไม่ออกไปเหรอ ถ้ามึงไม่ออก มึงก็เจอ มึงเจอแน่นอนไม่ต้องห่วง นะ มึงเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทย มาเป็นเดือนแล้วก็ให้โอกาสมึงไง เขาให้โอกาสมึง จนถึงวันที่18เมื่อถึงวันที่18แล้ว มึงยังไม่ออกจากแผ่นดินไทยไป ถือว่าบุกรุกเข้ามาในแผ่นดินไทย ผมเข้าใจครับ ใครก็สั่งเขาไม่ได้ เขามีเงินเขาซื้ออาวุธเพราะเขาค้าขายยาเสพติดเขามีโรงงานผลิตแล้วมาตั้งโรงงานในประเทศไทยจะเสียหายไหม เสียหายเราจะโดนบอยคอตจากชาติมหาอำนาจจากสหภาพยุโรปจากอเมริกามันยอมไม่ได้แต่รัฐบาลยังบอกว่ากองทัพเนี่ยเขาเดือดมานานแล้ว เขาเดือดมานานแล้วผมฟังคำพูดของแม่ทัพเรือ ไม่รู้ใครไปสั่งให้เขาลาดตระเวนรอบเกาะกูด แม่ทัพบอกผมไม่สนผมทำตามหน้าที่ ผมต้องปกป้องเกาะกูดผมต้องปกป้องพี่น้อง ที่อยู่บนเกาะกูดไม่ให้ใครมาบุกได้ ศึกเหนือเสือใต้มันเยอะเวลานี้ มันเต็มไปหมดคือศึกเหนือเสือใต้ ฉะนั้น ไอ้ตรงเขาหัวม้าเนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย ว้าแดงมันเข้ามาตั้งฐานรุกล้ำดินแดนไทยถึง200 เมตรนะ มันบุกเข้ามาถึง200 เมตร เป็นเนื้อที่ประมาณ200 ไร่ ทหารไทยเขาก็พร้อมอยู่ทุกวันพร้อมอยู่ทุกวันเพื่อจะผลักดันแม่งออกไป ยิงปืนใหญ่ก็แล้วโป้งป้างโป้งป้างขู่ไปก็แล้ว มันบอกไม่ไป มันเงียบกริบเลยมันไม่ไปแล้วมันพร้อมสู้อ้าวสู้สู้กันทหารเขาบอกกูให้มึงแค่วันที่18แล้วรัฐบาลว่าไงใบแดกรัฐบาลใบแดก ใบแดกทั้งที่รัฐบาลเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้บังคับบัญชาของทหาร เป็นผู้บังคับบัญชาของทหารสี่เหล่าทัพ แล้วทำไมไม่ action ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยหรือแล้วคุณเป็นรัฐบาลทำสากกระเบือเรือธงอะไรกัน ใช่ไหม คุณกลัวอะไรคุณก็รบในป่ามาแล้วสหายใหญ่ คุณนำเลยเป็นแม่ทัพ เป็นอะไรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคุณไปเลยไปที่เขาหัวม้าเลยถ้าผมเป็นรัฐมนตรีผมจะนำแม่ทัพทั้งหลายไปเองเลย ไปคุยให้รู้เรื่องกัน นะไม่รู้เรื่องก็บุกกันไป เพราะแผ่นดินไทยจะไม่ให้ใครมาเหยียบย่ำมันรอบประเทศไทยนะพี่น้องทั้งหลายอย่าว่าแต่เขาหัวม้าแม่ฮ่องสอนเลย ช่องบก ทหารลาวแม่งก็รุกล้ำเข้ามาตั้งฐานอยู่ 2-3 ฐาน และตอนนี้มันกำลังขยายฐานเป็นระดับกองร้อย ซึ่งมีการรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยชัดเจนมาก ชัดเจนมากกองกำลังทหารในพื้นที่รายงานเท่าไหร่หน่วยเหนือเงียบกริบ คุณทำอะไร คุณกำลังคิดจะทำอะไรคุณกลัวทหารยึดอำนาจเหรอ คุณคิดจะเพิ่มกรรมการสภากลาโหม ทหารเขาไม่เห็นด้วย คราวที่แล้วเขาไม่เข้าประชุม คุณจะเอากลุ่มนักการเมืองเข้าไปในสภากลาโหมซึ่งเป็นเสียงข้างมาก กลัวทหารจะยึดอำนาจกลัวทหารจะปฏิวัติ และจะใช้อำนาจสภากลาโหมที่เป็นเสียงข้างมากของนักการเมืองที่มาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย ย้ายแม่ทัพนายกองได้ เขาก็อ่านกันออก ไอ้วิธีการตื้นๆอย่างเงี้ยอ่านกันออกเหมือนกับคุณจะยึดแบงค์ชาติ คุณจะยึดแบงค์ชาติ แล้วเวลานี้ได้ข่าวว่าครม.ได้อนุมัติแล้ว ให้ไปเป็นประธานกรรมการแบงค์ชาติได้ นะ ไอ้น่าระนองนั่นน่ะ ซึ่ง หน่วยความมั่นคงเนี่ยเขาไม่สบายใจ ที่จะมีคนอย่างกิติรัตน์ ณ ระนองซึ่ง เป็นคนของพรรคเพื่อไทยอยู่ในตำแหน่งใหญ่ๆเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีคลังก็เคยเป็นมาแล้วเป็นนู่นเป็นนี่มาแล้วแล้วก็แกล้งลาออกไปยังไม่ถึงเดือนเลย เสร็จแล้วก็มีกลุ่มของเขาเนี่ยยกมือขึ้นมาเอากิติรัตน์มาเป็นประธานแบงค์ ไอ้เหมาะสมนั่นมันเหมาะสมแต่ความเป็นนักการเมืองที่คุณอยู่ข้างไหนล่ะที่ประชาชนเขาไม่ไว้ใจ ประชาชนเขาไม่ไว้ใจเขาต้องให้ประชาชนเขาสบายใจเขากลัวทองหายกลัวทองหลวงตามหาบัวหายกลัวทองคลังหายคือเรามี เงินตราสำรองมีทองคำสำรองในแบงก์ชาติมากเหลือเกิน มากเป็นอันดับสองของอาเซียน รองจากจีน สมัยลุงตู่เป็นนายกลุงตู่ทำไว้เยอะซื้อไว้เยอะ นะเป็นทองพระราชทานก็เยอะ นะเป็นทองที่ธนาคารแห่งประเทศไทยซื้อมาสะสมไว้ก็เยอะ เพื่อค้ำประกันการพิมพ์เงินตราค้ำประกันเงินตราสำรองของประเทศไทยแต่เข้ามาเนี่ยเขากลัวเงินตราสำรองมันจะหายทองจะหาย เขายอมไม่ได้ถ้าเป็นคนกลางเนี่ยไม่มีใครเขาว่านี่มันไม่ใช่คนกลาง มันเป็นคนของพรรคเพื่อไทยซึ่งทำความชิบหายกับบ้านเมืองมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ไทยรักไทยเนี่ยติดคุกมากี่ครั้ง พลังประชาชนติดคุกไหมติด สุดท้ายพรรคเพื่อไทยติดคุกไหม ก็ติดไงคุณวัฒนาเมืองสุข รัฐมนตรีวัฒนาเมืองสุข ไอ้เรื่องบ้านเอื้ออาทร นะ แล้ววันนี้ยังจะต้องมีอีกนะ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่มันทำให้ประชาชนเขาไม่ไว้ใจ หลายคนบอกบุรวีมึงแซะเอาแซะเอาแซะมึงคิดบ้างสิถ้ามึงกินข้าวอย่างกู ทำไมมึงไม่หวงแหนแผ่นดินไทยบ้างเลยไม่หวงแหนทรัพยากรของประเทศไทยไม่หวงแหนทรัพย์สินที่อยู่ในพระคลังหลวงบ้างเลยเหรอ ผมไม่ได้อะไรกับใคร ไม่ได้อะไรใครถ้าจะทำตัวกินหญ้า ผมก็เข้าไปอยู่กับเขาได้แต่ผมไปทำไมอะ ความหยิ่งยโสผมมี ผมจะไปทำไมทำไมผมจะต้องมานั่งบ่นปากเปียกปากแฉะ ผมไม่หรอกครับ นิสัยอย่างผมผมไม่มี นะท่านไม่พอใจท่านไม่ชอบท่านก็ดูไปดูที่อื่นไม่ต้องมาดูผม นะสนับสนุนผมก็สนับสนุนไม่สนับสนุนก็ไม่ต้อง ผมพร้อม นะพร้อมที่จะเลิกพรรคการเมืองถ้าคุณไม่สนับสนุนกันไม่เห็นเป็นอะไรเลยผมจะได้สบาย จะได้เที่ยวสบายไปแม่งรอบโลกอยากใฝ่ฝันเนี่ยจะเที่ยวรอบโลกให้มันหมด เก็บตังค์ใส่กระปุกไว้อีกผมไม่ทุบแล้วงวดนี้ ไม่ทุบออกมาใช้ก็พักแล้วเพราะทุบมารอบแล้ว นะทุบมารอบแล้ว แล้วไม่ได้แบมือขอกลุ่มเงินกลุ่มทุนเพราะผมไม่เอาไง ผมไม่ต้องเป็นขี้ข้าใคร ถึงประกาศสัจธรรมประกาศได้ว่าจะต้องการยึด กิจการพลังงานมาเป็นของประชาชนทุกคน เหมือนกับที่หลายประเทศทำ เพราะถ้าไม่ยึดพลังงานมาเป็นของคนไทยความยุติธรรมมันไม่เกิด มันไม่เกิด บ้านเมืองมันยังจมปลักอยู่ในก้นเหว มันหนัก มันหนักพลังงานที่ผลิตในประเทศไทยส่งไปขายต่างประเทศแม่งถูกกว่าในบ้านถูกกว่าซื้อขายในบ้านเราอีกนี่คือการเอารัดเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบคนไทยมากเกินไปแล้วเราเหมือนทาสเวลานี้เหมือนทาส ไม้ซีกไปงัดไม้ซุงสู้เขาไม่ได้ผมเข้าใจคุณพีรพันธ์ ผมเข้าใจ ผมถึงปรบมือให้ท่านรองนายกพีรพันธ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไง ท่านรู้ว่าท่านเป็นไม้ซีกแต่อุดมการณ์ของคนเนี่ย มันไม่แพ้หรอก มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น มันฝืนความรู้สึกไม่ได้ ให้กูเป็นใหญ่กว่านั้น แต่กูฝืนความรู้สึกไปรับเงินพวกมันมากูสู้กูไม่เป็นดีกว่า เราไปขอเงินเขาเพื่อมาใช้กับพรรคเพื่อให้ได้สสซื้อสสเข้ามา แล้วนอนหลับไหมกูนอนไม่หลับ ภูมิใจไหมกูไม่ภูมิใจ แล้วใครมาแซะมึงไม่มีสสสักคนมึงเจ็บใจไหมกูไม่เจ็บใจ กูหน้าด้านกูไม่เจ็บใจเพราะกูมีความสุขกูไม่เอาไง กูไม่เป็นขี้ทาสใครไม่เป็นขี้ครอกใคร ไม่เอา ผมยอมแพ้ ถ้าบ้านเมืองมันจะเป็นอย่างนี้ด้วยคนอย่างนี้ส่วนใหญ่ของประเทศเมื่อคุณจะเอากันทั้งประเทศเชิญเลย เชิญเลยแล้วถีบผมออกมา ถีบผมออกมาผมพร้อมที่จะโดนให้ถีบออกมา เมื่อคุณจะเอากันอย่างนี้จะนำพาประเทศไปอย่างนี้โดยพรรคการเมืองแบบนี้คุณทำกันเลย คุณทำกันเลย แล้วคุณจะรู้ว่าวันนั้นนรกมีจริง ผมบอกให้เท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องทั้งหลาย หันมาดูสุขภาพกันดีกว่าจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวและก็ ดูความเป็นไปของบ้านเมืองต่อไป นั่นก็คือชักชวนท่านมารับประทานเบต้าวัน เบต้าวันสารสกัดจากเบต้ากลูแคนได้รับการยกย่องได้รับการวิจัยจากมหาลัยหลายแห่งอย่างเช่นมหาลัย อันดับหนึ่งของโลกก็คือมหาลัยฮาร์วาร์ด ที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกายืนยันว่าเบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทาน โรคให้กับร่างกายได้และในขณะเดียวกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไม่มี ก็คือมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตคือ killer cell อะไรที่แปลกปลอมในร่างกาย killer cell มันจะฆ่าทิ้งหมด นะฆ่าทิ้งหมดฆ่าสิ่งแปลกปลอมนะครับเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมะเร็งเชื้ออะไรก็แล้วแต่ นะ ซึ่งเป็นไปตามผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียอะไรเยอะแยะหมด ผลงานวิจัยเนี่ยมีมากว่า30 20 กว่าปีมั้ง30 ปี นะศูนย์สุขภาพเบต้าวันก็เอาไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย มาผสมวิตามินผสม Q10 ใส่ในเม็ดแคปซูลใช้แคปซูลอย่างดี ผ่านการอนุญาตจากอย.ผมมาโฆษณา ก็ต้องขออนุญาตอย.เรียบร้อย สำนักงานอาหารและยาอนุญาตให้โฆษณาได้ในสื่อโซเชียลหรือสื่อต่างๆบอกว่าเบต้าวันคือตัวนี้ เบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินและ Q10 โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว ตอนนี้มีโปรพิเศษครับซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด4ขวดแถมฟรี1ขวด ซื้อครบ4ขวด นะซื้อทีละ2ได้ยกเว้นซื้อทีละขวด ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเขาไม่มีโปร เขามีโปรซื้อคราวนี้ซื้อ2คราวหน้าซื้ออีก2คราวหน้าได้เพิ่มอีก1ขวดเป็น3ขวดรวมก็เป็น5ขวดเหมือนกันซื้อทีเดียว นะซื้อทีเดียว4ขวดแถมฟรี1ขวดก็ได้ไป5ขวดเหมือนกัน เพื่อสุขภาพของตัวท่านและครอบครัวก็เอามาแนะนำกันในช่วงสุขภาพวันนี้ให้ท่านมีชีวิตที่ปลอดภัยมีชีวิตที่ยืนยาวและมีชีวิตที่แข็งแรงครับ